สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ อี พี นี้นะครับผมมีไฟฉายมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้คือไฟฉาย olight นะครับ baldr rl mini นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับไฟฉายตัวนี้นะครับ ไฟฉาย olight baldr rl mini ตัวนี้นะครับ สเปคอยู่ที่ความสว่างสูงสุดนะครับหกร้อยลูเมนนะครับ ระยะการส่องไกลสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเมตร ความเข้มสูงสุดของแสงนะครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า ซี ดี นะครับ และใช้งานรันได้นานสูงสุดถึง สี่สิบ นาทีครับ สำหรับเจ้าตัวชาร์จของเจ้าตัว baldr rl mini ตัวนี้นะครับชาร์จแบบ ยู เอส บี Magnetic นะครับก็คือแบบแม่เหล็กนะครับใช้ง่ายนะครับตัวนี้แปะเข้าแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์ สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับชนิดของหลอดไฟเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ สวิตช์มีสวิตช์สองทางนะครับเป็นหางนะครับเป็นสวิตช์ติดอยู่ที่หาง มาตรฐานการกันน้ำนะครับอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ และนะครับและมาตรฐานการกระแทกนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับสามารถกันกระแทกได้ที่หนึ่งเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่แปดสิบหกกรัมและยังรับประกันสองปีนะครับ ครับเราก็ได้เจ้าตัวไฟฉายนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูกันว่าภายในเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดออกมานะครับจะมีลิ้นตรงนี้ให้ดึงนะครับ ดึงออกมาเลยดีกว่า ปุ๊บ อุปกรณ์ภายใน นะครับอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูคู่มือก่อนนะ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ คู่มือนี้มีหลายภาษามากเลยนะครับ ตัวนี้ ภาษาไทยก็มีนะอยู่ตรงนี้นะครับคู่มือภาษาไทยตรงนี้นะครับ ถือว่าครอบคลุมเลยทีเดียวครับ แล้วก็ จะมีที่ชาร์จนะครับตัวนี้นะครับเป็น magnetic charge นะครับเป็นแม่เหล็กสามารถใช้กับ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ ไว้เปลี่ยนติดกับรางของรางพิคาทินี่นะครับตัวนี้มีประแจแล้วก็มีน็อตมาให้ด้วยนะครับ และนี่ครับตัวไฟฉายของเรานะครับ Baldr RL Mini นะครับตัวนี้ รายละเอียดนะครับ รายละเอียดนะครับฝั่งทาง ตัวนี้เป็นด้านบนนะครับฝั่งทางด้านบนนะครับจะมีที่ล็อกนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เอาไว้ล็อกนะครับติดกับ คางของปืนนะครับก็คือใช้กับ Glock สิบเก้า นะครับตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกนะครับ มาที่ฝั่งซ้ายจะสลักคำว่า olight นะครับ olight แล้วก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ จะเป็นตัวขันตัวล็อกนะครับตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับก็คือเอาไว้ปรับเลเซอร์ด้านหน้านะครับไว้ปรับเลเซอร์ด้านหน้า ส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวชาร์จนะครับที่ไว้ติดกับ magnetic นะครับก็คือตัวนี้นะครับดูวิธีการใช้นะครับก็คือ อ่าง่ายดายนะครับติดได้เลย ประมาณนี้นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวปรับโหมดนะครับจะมี โหมดเลเซอร์นะครับโหมดเลเซอร์อยู่ฝั่งนี้ โหมดเลเซอร์และไฟนะครับแล้วก็โหมดไฟนะครับอย่างเดียว ด้านหน้านะครับก็จะเป็น แอล อี ดี บวกกับเลเซอร์นะครับ วิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะลองโหมดเลเซอร์ก่อนนะครับปรับที่โหมดเลเซอร์นะครับกดตรงนี้ครับ ลงหนึ่งครั้งนะกดตรงนี้ลงหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีเลเซอร์มาใช้งานแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถฟังก์ชันตัวนี้นะครับกดกดหนึ่งครั้งก็คือไฟจะติดค้างนะครับแล้วก็ ปล่อยนะครับแต่ถ้ากดแช่ปล่อยแช่ปล่อยแช่ปล่อยนะครับ ก็จะ ทำไฟกระพริบได้นะครับประมาณนี้นะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับตัดมาที่โหมด ไฟฉายและเลเซอร์นะครับตัวหางสวิตช์ตัวนี้ครับสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะเปิดฝั่งไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ กดฝั่งไหนก็ได้ กดซ้ายก่อนนะครับนี่ครับกดปล่อยกดปล่อยนะครับ แล้วก็กดฝั่งขวานะครับสมมติกดแช่อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะ ไฟสว่างมากเลยนะครับใช้ได้เลย ตัวนี้ได้ทั้งสองทางนะครับก็คือฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้หรือว่า ทั้งคู่ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะกดปล่อยก็กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยนะครับ ใช้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นโหมดสุดท้ายก็คือโหมดไฟฉายอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ใช้งานคล้ายๆกันนะครับก็คือกดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปล่อย กดปล่อยกดปล่อยก็ได้นะครับมีอยู่สองโหมดนะครับสวิตช์จะอยู่ซ้ายใช้ได้ขวาซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ มาถึงการติดตั้งนะครับตัวนี้นะครับรางตัวนี้ จะเป็นรางที่สามารถเลื่อนได้นะครับตัวนี้แล้วก็สามารถถอดออกได้นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับจะมีเขี้ยวนะครับมีฟันเฟืองแล้วก็มีตัวรางนะครับ สามารถ ติดตั้งได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของก่อนนะ วิธีการติดตั้งเจ้าตัวไฟฉาย olight ตัวนี้นะครับ olight baldr rl mini นะครับผมมีปืน Glock สิบเก้า นะครับตัวนี้ นะครับปืน Glock สิบเก้า เดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูนะครับว่าติดตั้งไปแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับ จริงๆเคลียร์ก่อนการถ่ายทำนั่นแหละครับอ่าแมกกาซีนไม่มีลูกนะครับ ค้างสไลด์ดูนะครับ ไม่มีลูกในรังเพลิงนะครับ อ่ายิงไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ใส่แม็กคืนนะครับ เคลียร์เรียบร้อยนะครับ วิธีการติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับวิธีการติดตั้งเจ้าตัวนี้ก็คือ มันจะมีเดือยตรงนี้นะครับเดือยตรงนี้นะ เราปลดปลดออกไปก่อนนะ ง้างออกมาก่อนนะครับตัวนี้มันกดได้นะกดอย่างนี้เลย นี่ครับ พอกด ลงไปรางมันจะเลื่อนได้นะครับแล้วก็ทำให้ตรงร่องกับคางของก๊อกนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ล็อกแล้วนะครับล็อกเรียบร้อยแล้ว ปิดตัวนี้นะครับ ปิดตัวนี้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันจะห่างๆหน่อยนะแต่ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าไฟฉายของเราเลื่อนได้นะครับ นี่ไฟฉายของ olight เลื่อนได้นะครับปิดไว้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็นสีทรายนะครับตัวนี้ สวยงามใช้ได้ครับ แล้วถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้วครับเราก็สามารถดึงออกได้นะดึงออกเลย อย่างนี้ นี่ จะเก็บรางไหมอย่างนี้ก็ได้ครับถึงแม้จะไม่ดึงออกอ่าอย่างนี้ สามารถดึงออกได้นะครับอย่างนี้แล้วก็วิธีการใส่ครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ปิดไว้นะครับ ใส่ง่ายถอดง่ายนะครับตัวนี้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับและสวิตช์ตรงนี้นะครับเวลาที่เรากริปปืนนะครับ นี่เราสามารถ ค้างมันรอจะใช้ นิ้วชี้นิ้วข้างที่จะเหนี่ยวไกหรือว่าข้างที่เรากริปปืนนะครับอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ ถ้าเราใช้ข้างนี้นะครับกดค้างก็ได้นะเนี่ยไฟฉายนะครับกดค้าง อย่างนี้นะครับ หรือจะกดปล่อยนะครับกดปล่อยกดปล่อยอย่างนี้ก็ได้ครับ นะเวลาที่เราเดินทางอ่าเวลาที่เราจะใช้งานนะครับ ใช้งานในบ้านนะครับตัวนี้เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านสมมติว่า เรายังไม่เปิดไฟ เราเห็นศัตรูแล้วว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนนะครับเราเห็นคนร้ายแล้วนะว่าคนร้ายอยู่ตรงตรงไหนของบ้านนะครับเราเดินไปโดยที่ยังไม่เปิดไฟ แล้วก็ สามารถเข้าชาร์จได้เลยก็คือ อ่ะเปิดไฟแสดงตัวตนนะครับหยุดนะอย่าขยับอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ ถ้าเปิดค้างไว้นะครับบางทีคนร้ายอาจจะเห็นได้นะครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีการย่องไปนะครับแล้วก็ อ่ะกดค้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อย หรือว่าอาจจะใช้การทำลายจังหวะก็ได้นะครับก็คือ สอด ส่องเข้าไปที่ตาของคนร้ายนะครับทำลายจังหวะนิดนึงนะครับ ตาของเราจะปรับไม่ทันนะครับอาจจะ ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะครับไม่เจอไฟฉายเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่จะชาร์จนะครับอันนี้ไม่ต้องถอดเลยนะเดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ สำหรับวิธีการชาร์จนะครับสำหรับวิธีการชาร์จตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันจะมี หลอดแสดงสถานะอยู่นะครับถ้าแบตเต็มจะเป็นสีเขียวนะครับ เราไม่ต้องถอดก็ได้นะเราเสียบเราเสียบตรงนี้เข้าไปเลยเนี่ยตรงนี้ครับ อ่าตัวนี้ขึ้นสถานะสีแดงนะครับตรงนี้แสดงว่าแบต แบตใกล้จะหมดแล้วนะครับตรงนี้ถ้าแบตเต็มจะเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้ ผมว่านะครับเป็นไฟฉายที่ ดีไซน์ออกมาใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับโดยเฉพาะเจ้าตัวรางเลื่อนนะครับ ตัวนี้ทาง olight เขาได้ไปจดลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยนะครับผมว่าจะออกมาข้างหน้านะครับอย่างนี้ก็ได้เราค่อยล็อกนะครับหรือว่าจะเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับง่ายมากนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ใช้งานแล้วจะถอดก็ถอดง่ายนะครับก็คือถอด กดตรงนี้นะครับแล้วก็ออกมาได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ เวลาติดตั้งก็รวดเร็วนะครับบีบ ใส่นะครับใช้ได้แล้วแล้วก็ประกบง่ายมากนะครับ นี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไฟฉาย olight นะครับไฟฉาย olight baldr rl mini นะครับ ตัวนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นให้ พี่ๆได้ฟังกันนะครับ ครับโปรโมชั่นของไฟฉาย olight ช่วงเดือนสิงหานะครับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับเวลา สองทุ่มนะครับคือเวลาที่ผมปล่อยคลิปนี้เองนะครับแล้วก็จะไปจบอยู่ที่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาเวลา สิบโมงนะครับ ยี่สิบแปด สิงหาเวลา สิบโมงสำหรับลูกค้าคนไหนที่จองไปนะครับกับ ไฟฉายนะครับตัวนี้นะครับที่คลิกจากลิงก์ของผมนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ที่คลิกจากลิงก์ของผมนะจะได้ของแถมนะครับเป็นของขวัญนะครับสามารถเลือกได้นะครับมีสองชิ้นให้เลือกนะครับก็คือพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจ สามารถเลือกได้นะครับก็คือพวงกุญแจนะครับสารพัดประโยชน์แล้วก็สายรัดข้อมืออันนี้มาด้วยกันนะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นไฟฉายนะครับ ไอ สาม อี ตัวนี้นะครับไฟฉาย ไอ สาม อี ไว้ใช้งานนะครับสามารถเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับสองตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อ ครบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวนี้จัดส่งฟรีนะครับซื้อครบ หนึ่งพันเก้าร้อย แก้ไขครับซื้อครบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซื้อครบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวนี้จัดส่งฟรีนะครับ และนะครับไฟฉายที่ผม ถืออยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสีทรายนะครับสีทราย สีทรายมีเลเซอร์สีแดงนะครับตัวนี้ลดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคาเต็มอยู่ที่ ส มพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ลดเหลือ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และไฟฉายนะครับ baldr RL mini ตัวสีดำนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดลงมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ และใครที่ซื้อครบนะครับ ซื้อครบ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท อันนี้จะแถมเจ้าตัวไฟที่เอาไว้ติดกับแคมป์นะครับ เป็นไฟลูกกลมๆนะ ติดกับแคมป์ตัวนี้นะครับ ผมจะขึ้นรูปไปให้นะ ตัวนี้สามารถรับไปได้เลยนะครับ แถมได้เลย และซื้อครบ หนึ่งพัน แก้ไข แก้ไขนะครับ และซื้อครบ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ซื้อครบ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ทาง olight เขาจะแถมไฟฉาย ไอ ห้า ยู วี ให้นะครับ ไฟฉาย ไอ ห้า ยู วี นะครับ ลองดูสเปคนะครับตัวนี้ และหากซื้อครบที่ เจ็ดพันแปดสิบแปด บาทนะครับ เจ็ดพันแปดสิบแปด บาท ทาง olight ก็ได้แถมไฟที่เป็นตะเกียงให้นะครับ เป็นดีไซน์รุ่นเก่านะครับ ดีไซน์เก่าแต่ใช้ แอล อี ดี นะครับให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับไฟฉายเจ้าตัว olight ตัวนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมได้ไปลองแล้วนะครับ ตัวนี้ลองในในบ้านนะครับ เหมาะกับการใช้งานในบ้านมากๆเลย ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นไฟฉายที่ดีอีกหนึ่งอันนะครับ แต่ว่าถ้ามีข้อเสียยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกครั้งนะครับ ว่าข้อดีหรือข้อเสียในการใช้งานหลังจากการใช้งานแล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ